สวัสดีค่ะ ตอนนี้วิก็มาถึงประเทศเยอรมันแล้ว อากาศดี เข้าหน้าร้อนพอดี วันนี้มีเวลาว่าง วิก็จะมาตัดวิดีโอที่ไปเที่ยวเมืองไทย มาให้เพื่อนๆชมค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ไปตัดวิดีโอกับวิเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากเมื่อวานที่ปลูกพริกไปเสร็จแล้ว วันนี้พ่อกับหลานๆแล้วก็น้องชายจะมาวางสปริงเกอร์ เขาเรียกแป๊บน้ำแล้วก็วางหัวสปริงเกอร์ เพราะว่ารดน้ำทุกวันเหนื่อยมาก เดี๋ยวไปดูบรรยากาศค่ะ อันนั้นหลานเขาก็เอาแป๊บตั้ง น้องชายอยู่ทางนู้น ต้องวางไปเรื่อยๆ นี่พ่อเขาจะทำไม้ไปเสียบหลักดิเหรอ
เออ มัดสปริงเกอร์
เสียบหลัก
มันก็ล่ม
มัดกับอันแป๊บนะ
มัดแม็กหัวสปริงเกอร์
อ๋อ เอาไปมัดกับแป๊บแล้วก็ไปพ่วงกันไว้ พ่อบอกว่า
กลัวมันล้ม
กลัวล้มเวลาน้ำเขาปล่อยแล้วเขาจะสั่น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 แล้วพ่อกลัวว่า
จะล้ม
เขาจะล้มก็เลยเอาไม้นี้ไปเป็นตัวพ่วงพยุงกันไว้ ก็เป็นผักที่เราเอาเม็ดหว่าน มีหลายอย่าง อันนี้แม่ อันนี้แม่ อันนั้นมากอะไร
ฝาง ฝางที่ต้มเพิ่มเลือด
อันนี้เป็นฝาง ไหนดูลูกฝาง ยกกะละมังมาดู
เม็ดมัน เม็ดมัน
อันนี้เป็นฝาง ฝางต้ม
ต้ม
ต้มดื่มเหมือนน้ำชานี่แหละ
น้ำแดงๆ น้ำแดงๆ
ออกมาน้ำจะแดงๆ เอาดื่มได้ บำรุงเลือดแม่บอก
ยาสมุนไพร
เป็นสมุนไพร อันนี้ข้าวโพดแม่จะเอาไว้ทำพันธุ์ เดี๋ยวไปดูทางนู้น ร้อนทุกวันเลย ทำเสร็จแล้วก็ต้องเอาผ้าสแลนสีดำนี้ครอบให้หมด เพราะว่าไก่จะเข้าไปเขี่ย ไปดูในสวนเสร็จแล้วเราก็มาดูว่าแม่ครัวทำอะไรให้กิน เราจะมาเจียวกากหมู อันนี้เขาเรียกว่ามันอะไร
มันเปียว
มันเปียวหมู โลละ 30 บาท เราซื้อมาเจียวเอา น้ำมันพืชแพง แล้วก็กินกากหมูที่กรอบๆ กากหมูเสร็จแล้วนี่พี่ดาวก็ลงกระทะ อู้ได้เยอะนะน้ำมัน
ทอดกล้วยก็ได้นะวิ อยากกินทอดกล้วยอะ แป้งเรามีแล้ว หากล้วยเหลืองมา
3 โลเองเนี่ยเนาะ ได้เยอะ
60 บาทนะนะวิ
60 บาทได้เยอะ
เขาซื้อขวดละ 75
แม่น
กินกากมากับตำส้มก็แซ่บลูก
เนาะ น้ำมันที่เจียวกากหมูก็ได้ประมาณ 3 ขวด บ้านเราขวดหนึ่งก็ 75 บาท ขวดนี้นะ 75 บาท กากหมูที่เจียวก็ได้ประมาณนี้ กินกับส้มตำกลางวัน นี่ค่ะ บอกให้ป้าดาวไปเอามะละกอมาให้
สะใจไปเลย
ไปขอเพื่อนบ้านมาเขย่าต้นมะละกอเขาหักเปล่าป้า
บ่หักหรอก ลูกจะลูก
หรือ โอเค เอาตำอร่อยๆ แบบเมื่อวานนะ
ไม่ใส่ชูรสนะ
ตำมะฮุ่งมะกอใส่อยู่
เออ นึกว่าจะใส่ชูรสอีหยังน้ำปลา
นี่มะละกอเหลืองนี่มันนิ่มนะป้า
นิ่มก็เอาเหลืองๆ ตัว
โอ้ มันอีสุกหมดแล้วนี่
ไม่สุกหรอก ก็ดังเรียกนิ่ม จะเอาเขียวไหมล่ะ
อันนี้ป้าดาวจะเตรียม
จะเอาเขียวปนไหมล่ะ
เอายังไง เอาแค่นี้ก่อน ลูกน้องเจ้าอีเป็นลม
อ้าว
เดี๋ยวป้าดาวเขาจะทำส้มตำ อย่างที่เราทำสวนอยู่ก็จะมีรถรับซื้อของเก่ามา ก็จะเป็นขวดพลาสติก เป็นกระปุกน้ำร้อน ขวด กระดาษ พัดลมเก่า เขาก็จะเอาทุกอย่าง แล้วเขาจะเอาไปแยกอีกทีนึงถึงส่งโรงงานใหญ่
ไปเผาพวก ไปเผาตรงนั้นที่เก็บมาเมื่อวาน
นี่เขาก็จะมาแยกเอาเศษ
เรียกเอา อันไหนเอาไปได้ก็ให้เอาลุง
ขึ้นแล้วนี่ ก็ดี
ไอ้ เขาก็จะมาเลือกเอาว่าอันไหนที่
ขายของ
ขายได้เขาก็จะเอา
เป็นถุง
อันไหนขายไม่ได้เขาก็จะเอากองไว้ให้เรา
คว้างในถุงพนัดหนักตึกเลย ยกบ่ไหว เป็นตะปูเป็นน็อตเกลียวอะไร บ่ได้สนใจละ เอากองไว้ 5 ปีก็เห็นมากองเองเคลียร์บ่ไหว
อดว่าเด้
ที่มาให้ว่าอันนั้นใส่ได้ นี่ใส่ได้ บ่เอาไปใส่จากทีอะ หกเองแค่
จะเก็บยามใดก็เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้นะ เก็บไว้นะ
เออ เดี๋ยวเจ้า
เขาก็จะแยกเอาพวกเหล็กไว้ต่างหาก ช่างอีกราคาหนึ่ง พลาสติกอีกราคาหนึ่ง แล้วอันนี้ก็เป็นขวดน้ำปลา วิให้เขาเลือกเอาของเก่าให้แม่ขาย เพราะวิร้อนมากเลย เมื่อวานเป็นลม นี่เขาคัดขยะเสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังขนขึ้นรถ หลานชายเอาขึ้นให้ เพราะมันสูง เขานึงก็ส่งขึ้นไป นี่แหละ
เก็บเก้าเยอะ ถ้าเก็บต่อเก้ามันหลังรุ่น
อันนี้เก็บเช้าเดียวนะ ได้ขนาดนี้ ถ้าเก็บสองเช้านะ เมื่อกลางวันรถเก็บของเก่าเอาไปแล้วหนึ่งรถ
แล้วก็ใกล้จะเต็มอีกแล้ว
อันนี้คือชุดที่สองหลังบ้าน แต่ยังไม่เสร็จ ป้าดาวบอกว่าพรุ่งนี้มาเริ่มงานใหม่ ถังแก๊สเก่า
อะไรก็เหาะไป
เตาโล้ หมอน โอ้โห เยอะแยะเลย
อุปกรณ์เนี่ย ล้อเนี่ยไม่มีใครขี่ เสียดายไปเพื่ออะไรอะ บ่ไปทำอะไรอะ ฮะ แล้วใครจะไปทำมาขี่
แล้วถังฉีดยา ถังอะไรเงี้ย จักรยานเก่าเงี้ย นู่นจักรยานอยู่ข้างบนอีกสอง
ข้างหลังอีกอันนึง
ข้างหลังอีก
เออ ล้อรถเต็มเลย
บ่เอามะม่วงเหรอ
เนี่ยได้มาแล้ว
ฮันเด ป้าดาวเขาเก็บขยะแล้ว แต่ยังไม่เสร็จ พรุ่งนี้มาเก็บอีกวันนึง วันนี้ขายของเก่าไปได้ต้อง 500 นะคุณแม่
1,500 แน่นอน
เดี๋ยวกลับบ้านก่อน ไปเกลียไก่เกลีย
เกลียห่านก่อน
ห่าน
เกลียห่านก่อน
นี่คุณแม่เก็บก้อนหินเอาไปทำไม
เอาดอกไม้ปลูกแถวนี้ ฟ้าทะลายโจรเมื่อวาน
แม่เขาบอกว่าให้ยกนะ เจ้าก็ไปบนปวดปวดหลัง
ให้ทำเอาเอง
ป้าดาวอีมาทำให้
วางเถอะ
นี่คือต่อแป๊บยังไม่เสร็จ หลานชายก็เลยต้องรดน้ำ เพราะว่าบ้านเราอากาศร้อน พริกกับมะเขือนี่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า แห้งมาก แต่ก็เพิ่งปลูกได้ 2 วันกับวันนี้